ได้ดูผลงานของอาจารย์นะคะแล้วรู้สึกว่าชอบมากเลยค่ะเพราะว่าการเออแบบสีที่อาจารย์ใช้เทคนิคที่อาจารย์ลงอะค่ะมันมันประทับใจก็เลยอยากมาเรียนเพิ่มเติมที่นี่ค่ะ
เห็นงานครูก้อยผ่าน Facebook นะคะ ก็รู้สึกว่าเออชอบงานของครูค่ะ แล้วก็อยากรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อว่าจะแก้ไขปัญหาของงานของเราได้บ้างนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนที่มนต์เสน่ห์ที่นี่นะคะ เพื่อเพื่อที่จะ ได้ข้อมูลได้ไปปลดล็อกของงานตัวเองด้วยค่ะ
ติดตามผลงานครูก้อยมาได้สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วก็ ชื่นชอบผลงานของครูค่ะ ได้ผลงานเขาเรียกว่าผลหลังสักสวย ไม่ได้แค่ว่าสวยตอนทำแต่สวยหลังลอกและก็งานจบ ไม่อยากเสียเวลาไปเรียนกระจาย แต่ว่าเรามาเรียนกับคนที่เป็น ต้นทางเลยดีกว่าค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีปัญหาอะไรเราก็จะได้สอบถามได้
I used to lay thinking maybe I'm just broken inside. Mm-mm. That changed in a second, the moment you looked in my eye. I need your love, I need your time, I need your body. Yeah, yeah, yeah. I need your love, I need your time, I want you, baby. Ooh, hold me in the twilight till you're feeling just right. So this is what it feels like, finally coming alive.
ชอบเทคนิคอาจารย์ค่ะมันเข้าใจง่ายแล้วก็เก็บงานได้ดีได้เนียบอะค่ะก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผลงานถึงสวยขนาดนี้ค่ะคือถ้าคนอื่นนะคะไปเรียนแบบว่ามาหลายที่แล้วรู้สึกว่าผลงานที่ทำยังไม่ตอบโจทย์นะคะก็แนะนำว่าให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณค่ะเอาความจริงคือมาที่เนี่ยค่ะรู้สึกว่าเหมือนคลินิกเสริมความงามมากค่ะเพราะว่ามันสวยจริงๆชอบมากๆค่ะ
โอเค ถ้าสิบห้าดาวให้กี่ดาวดีคะ
เต็มสิบไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
But whatever you're giving me, I know that I need it. You're making me lose it.
ต้องพูดก่อนเลยว่าครูอะถามว่ามาเรียนทำไม เพราะว่าครูก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นช่างมีประสบการณ์มาพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราจะบอกครูเสมอว่า เพราะว่าเรามีปัญหาเราเลยถึงมาเรียน และเราก็อยากจะแก้ปัญหาที่เรามี ทีนี้ผลลัพธ์หลังเอ่อเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเราแก้ปัญหาในสิ่งที่เราติดค้าง หรือสิ่งที่เราสงสัย เราตอบโจทย์ในสิ่งที่เรา เราเราค้างอยู่ในใจทำให้เราสามารถทำงานที่ไม่ได้คอมพลีทในทุกๆ ครั้งได้สำเร็จมากขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันทำให้เรามีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็มั่นใจในการงานหลังลอกมากขึ้นค่ะ สถานที่สวยงามค่ะแล้วก็สะอาดมากก็คือพนักงานทุกคนต้อนรับอย่างเป็นมิตรมากค่ะ
บางบางทีเราอะไม่รู้ตัวเองว่าเราขาดอะไรตรงไหนหรือเราต้องเติมอะไรตรงไหนจนมาทำให้อาจารย์เห็นเบื้องต้นต่อหน้าอาจารย์ก็จะรู้แล้วว่าเราขาดอะไรไปแล้วอาจารย์ก็จะเติมให้ค่ะครูที่ดีหรือสถาบันที่ดีจะทำให้เราเจองานที่สวยยิ่งขึ้นค่ะสถานที่ดีมากค่ะแล้วก็สวยงามนะเข้ามาแล้วมันดูแบบหรูหราอย่างเงี้ยค่ะก็บรรยากาศดีด้วยค่ะเหมาะแก่การนั่งชมนกชมไม้แล้วก็เรียนไปด้วยเราจะทำให้เรารู้สึกแบบ happy นะคะ เต็มร้านไปเลยค่ะ
I don't wanna wait another hour for you. You're making me lose it. I wanna run, I wanna run. I know what to do it, but I just might, but I just might call you up and tell you how I'm feeling about you now. I don't wanna wait another hour for you.